ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพรานเมฆคาบูโดนะวันนี้แอดมินก็มีหลายคนนะครับในช่องนี้สำหรับทหารมีหลายหน่วยเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาอันหล่อเหลานะครับจากหลายเรื่องนะผู้บังคับบัญชามัน ไม่ค่อยให้ทหารเราถ่ายทอดเรื่องราวอะไรมากมาย หรือมีโทษนะ อย่างเช่นผมว่าไอ้ทหารที่ทะเลาะกับ ไอ้ไอ้พลจัตวาหญิงไอ้เหี้ยด้านของเขมรก็โดนแล้วคิดว่าโดนแล้ว มากน้อยก็ไม่รู้นะ งั้นเอาแบบนี้แหละคลิปถ้าอยู่ภาคใต้ก็ ทะเลาะกับใครก็โดนก่อน ส่วนนายใหญ่มามอบกระเช้ามอบดอกไม้ถ่ายรูปกลับจบ พวกนี้เขาจะไม่เสี่ยงกับเราหรอก เพราะกว่าเขาจะโตมันได้เนาะเขาอยู่สบายแล้วจะไม่เสี่ยง ถ้าเราบาดเจ็บก็มามอบกระเช้าเงินบริจาคก็ได้จากชาวบ้านนั่นแหละไม่ได้จากนายหรอกมันไม่ควักหรอก ถ้าตายก็เผา สามวันก็ลืมนะครับเพราะนั้นนักรบเราต้องรักษาตัวรอดเป็นยอดดีในสนามรบไม่ว่าจากพื้นที่ ภาคไหน เหนือใต้ออกตกนะครับ ที่รักษาอาณาเขตประเทศไทย ไว้ก็ต้องลืมว่าพวกท่านคือ นักรบแห่งประเทศไทยครับยิ่งอาสาสมัครทหารพรานคือลูกหลานชาวนาที่ สมัครใจเข้ามาเพื่อปกป้องชาติและบ้านเมืองนะครับ ในมียศมีศักดิ์บาดเจ็บก็พิการไปเฉยๆอาจจะได้เงินจากสายใจไทยบ้าง นิดหน่อย แต่ถ้าเป็นทหารเกณฑ์ขึ้นมาก็ดีหน่อยก็ จะได้เป็นนายทหารประทวน นอกประจำการก็ได้เบี้ยหวัดเงินเดือนมีเงินรักษา เบิกค่ารักษาพ่อแม่ลูกเมียได้นะแต่ถ้าทหารพรานไม่ได้นะจะทำงานสิบยี่สิบปีเกษียณก็ไม่สามารถเบิกจ่ายได้นะ ต้องหาเงินจ่ายตรงอย่างเดียว นี่ก็พูดถึงเรื่องที่พี่น้องนักรบเราเหยียบกับระเบิดที่ลานมรกตนะชายแดนช่องบก ซึ่งพื้นที่ที่ใช้ลาดตระเวนประจำนะ ในส่วนตัวผมเองก็ มันเป็นลูกใหม่นั่นแหละ มันมาวางประจำแต่นายเราไปแก้บอกว่าเป็นของเก่าไปแก้ตัวให้เขมรอีกนะ คิดดูครับไม่อยากพูดมากเลยไปดูหลักวิธีการที่เราเคยทำมาที่เอาตัวรอด จากกับระเบิดได้เนาะเป็นการแชร์ครับแชร์ประสบการณ์ร่วมกันบอกกันเพราะเราเป็นนักรบเหมือนกันเนาะ แน่ล่ะผมพูดจบคลิปนี้แล้วอาจจะโดนก็ได้นี่เฮ้ยไล่ออกปลดออก ว่ากันไปโอเคครับเดี๋ยวไปว่ากัน มาพูดถึงกันเลยครับในหลัก นิยมในการลาดตระเวนป้องกันหลีกเลี่ยงการโดนวาง กับระเบิดและเดินซุ่มโจมตีนะ ในสถานะที่เราต้องเส้นทางนั้นประจำนะ แต่เราเคยทำนะทหารพรานเราก็ทำแบบนี้ว่าจะเป็นอยู่ที่ภาคใต้ผมก็ทำแบบนี้เป็นการแชร์นะครับไม่ใช่เป็นการมาบอกสอน แต่เพื่อนๆเราโดนกับระเบิดอะไรก็มีความเป็นห่วงครับ ก็ รู้ว่าเป็นอาเขตเนาะ เพราะว่านี้ เป็นฐานปฏิบัติการส่วนนี้ก็เป็นเส้น เขตแดนเขมร จะวางกำลังอะไรก็ว่าไป พื้นที่อย่างนี้เรียกว่าพื้นที่ลาดตระเวนเนาะ สมมติว่าชุด A ชุดหนึ่งจะลาดตระเวนมานี้เพื่อสังเกตการดูเขมรทำอะไร ก็ปกติเราก็จะมีกองกำลัง หนึ่งชุดหรือสองชุดอะไรก็ว่าไป คุมพื้นที่อยู่แถวนี้ครับนอน เฝ้าหรือนั่งเฝ้าอะไรก็ตามแต่เพื่อระวังเส้นทางเดินเนี่ย ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามข้ามมาวางกับระเบิดเพราะเราใช้เดินประจำเนี่ยแล้วก็สามารถเซอร์เวย์ด้านหลังนี้ได้ชุดนี้มา ปุ๊บอาจจะสามวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็มาจับมือกับชุดนี้ชุดนี้ถอนชุดที่มาใหม่ก็อยู่ เพราะทราบว่าพื้นที่ที่โดนวันนี้มันเป็นพื้นที่ที่หน่วยเก็บกู้ระเบิด เพื่อมนุษยธรรมเขาว่าเขาเก็บกู้หมดแล้วนะส่วนน่าจะเป็นลูกใหม่ให้มาวางนะเพราะเขมรไม่ได้ ลงนามในสนธิสัญญาออตโตวานะไว้ใจไม่ได้นะครับเขมร เส้นทางระวังแล้วก็ถ้ามีแหล่งน้ำเนาะ เราก็ต้องมีกำลังชุดวางคุ้มกันแหล่งน้ำเพราะพวกนี้ชอบจะเอากับระเบิดมาวางรอบๆแหล่งน้ำแหล่งอาหารเนี่ย พอเราไปเอาน้ำก็บึ๊บบึ๊บ นะครับมันมีของมัน ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้คือการแชร์นะไม่ได้บอกสอนเพราะทุกคนก็น่าจะเก่งนะยิ่งทหารพรานเราใช่ไหมครับไม่เคยเหยียบเลย พวกที่ไปเหยียบก็น่าจะเป็นชุด ร้อยรอร้อยอะไรนะ ก็ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันการทำนะเพราะว่าขาร่างกายของเรานี่มันสำคัญมากทหารเนาะ ขามาเจ็บปวดปวดพิการเนี่ย ถ้าเป็นทหารเกณฑ์ก็ดีหน่อยนะครับได้ เลื่อนยศได้ยินแต่ถ้าเป็นทหารทหารพรานนี่ขาดฟรีนะครับ อายุเยอะก็ปลดพิการก็ได้แค่เบี้ยสายใจไทยอะไรนั่น ดีสุดก็คืออย่างนี้ครับจัดกำลังวางแนวตามเส้นทางลาดตระเวนที่เราจะออกไป เซอร์เวย์ชุดนี้มา ออกจากกองร้อยมาเปลี่ยนชุดนี้ชุดนี้กลับพักกำลังชาร์จแบตชาร์จอะไรก็ว่าไปก็ออกมาสลับ เพราะไอ้พวกนี้ฝ่ายตรงข้ามกองโจรมันก็รอดักระเบิดวางเราอยู่ คืนนี้ก็สามารถซุ่มดูได้กลางคืนก็มีกล้อง night vision ดู survey ได้ ยิ่งแหล่งน้ำแหล่งอาหารนี่สำคัญนะครับ เพราะแนวด้านหลังนี่ไม่ต้องกลัวเป็นด้านหลังส่งกำลังซึ่งจะมีแต่ทหารไทยอยู่แต่ด้านหน้าจะเป็นข้าศึกเขมรลาวพม่าอะไรก็ว่าไป หรือจะเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรก็ว่ามันก็นะครับหลักนิยม ก็ ประมาณนี้ครับแต่ก็ต้องต้อง safety นะ safety เรา เพราะก็จำไม่ผิดปีห้าหกหรือเจ็ดก็มีเคสแบบนี้เดินนะครับโดน ซึ่งทหารพรานก็ลาดตระเวนประจำก็เป็นทหารพรานก็จะอยู่ส่วนหน้าหรือส่วนโจมตีนะครับสองคนอะไร ถัดมาก็เป็นที่อุทยานนะลาดตระเวนร่วมกัน แล้วก็ทหารหลักทหารหลักเป็นคนเหยียบนะครับ เออเป็นเส้นทางเดิมนั่นแหละที่ใช้เดินลาดตระเวนเนาะ ก็อย่างว่าทหารนักรบเราเขาก็มีพลิกแพลงอะไรก็ว่ากันไป ผมก็มาพูดในฐานะ นักรบคนหนึ่งที่เคยทำงานเนาะ พื้นที่ ต่างๆแชร์ประสบการณ์เราเพื่อ ทหารของเราครับเพื่อกำลังพลของประเทศไทยของเราชีวิตมีค่าครับทหารเรา เลี้ยงมาพันวันใช้งานวันเดียวครับแขนขาขาดตายที่งานก็แค่วันเดียวนะครับ ไม่เกินสามวันเขาก็ลืมเรื่องราวของเราไปแล้วนะครับว่าเราตายเผาเสร็จเขาลืม ในที่สุดเรามีชีวิตเอาตัวรอดในสนามรบให้ได้ยังไงให้ดีนะ ก็ บอกกับกันขอเพื่อนๆนักรบ ทุกคน ปลอดภัยเอาชนะไอ้พวกนี้ได้นะก็เหมือนเหมือนแรกเนี่ย เอาจริงสู้ไทยได้หรอก อยู่ที่ว่านายใหญ่แม่งจะเปิดเมื่อไหร่ถ้าโอเอรออย่างเงี้ยก็กำลังพลก็จะเจ็บแบบนี้ นะครับ ไม่เด็ดขาดเอาจริง เปิดไปไล่ลงไปให้หมดห่างจากชายแดนสักสี่กิโลห้ากิโลอย่าให้มันมาทำไร่ทำนาเหมือนแต่ก่อนนี่อยู่ได้เลย สบายจะไม่มีปัญหาข้อพิพาท อยู่ที่นายของเราถ้าบางคนก็ อาจจะ ไปเล่นการเมืองหรือเปล่าหลังเกษียณไปเล่นการเมืองก็เลยไม่กล้าเปิดไม่กล้าสร้างแผลสร้างอะไรเนาะปล่อยให้กำลังพล เล็กๆเนี่ยต้องเผชิญชะตากรรม ตายไปเผาไปเยี่ยมมอบกระเช้าถ่ายรูปจบ แค่นั้นเองนะ โอเคครับ